อันนี้ปีก45เซนนะครับ <coughs> โรลเลอร์ในค้างคาวนอกค้างคาวนี้จะปรับ จากที่เคยใส่ยางได้เส้นเดียว ตอนนี้จะ up ขึ้นมาเป็นใส่ยางได้3เส้น คือ <coughs> ถ้ายิงไกลๆอย่างเงี้ยถอดชุดติดมันออกเลยแล้วก็เรามาใส่ยาง2เส้น3เส้นดีกว่า ตัวนี้ถูกรีดปลายเรียวนะฮะ ชักอยู่ที่80ราง130ตัวนี้เขาสั่งติดดอทนะฮะ กดแชร์ให้หน่อยนะฮะ กดแชร์ให้ทีถ้าใคร พอจะมีเวลาจะได้ให้ลูกค้าเขา ลูกค้าที่เขาต้องการจะติดดอทก็มันจะได้เป็นทางเลือกด้วยว่า ถ้าใส่รางของผมไปนี่คือ จะติดดอทได้อย่างเงี้ยฮะ นี่ก็ส่งได้อีกประมาณสัก น่าจะอีก 2-3 วันนะส่ง ดอทนี้จะเป็นดอทกระจกอย่างนี้นะฮะดอทฝากระจก รางเหลี่ยมนะฮะติดดอท ไกเซฟ เป็นปีกโรลเลอร์45เซนโรลเลอร์ข้างในค้างคาวนอกใส่ยางได้3เส้น ด้านนอกถ้าเรายิงงานไกลๆอย่างนี้เราไม่ต้องไปติด dot แล้วเราไม่ต้องไปติดโรลเลอร์แล้วเราถอดออกเลย แล้วเรามาใช้เป็นปีกค้างคาวเอา ตัวนี้จะถูกรีดปลายเรียวนะฮะ ถูกรีดปลายเรียว ยึดน็อตอยู่ที่4ตัว รีดปลายเรียวการมองเห็นมันก็จะดีกว่าตัวไม่รีดนะฮะ ร่องนี้จะเป็นร่องสำเร็จทั้งหมดนะฮะ สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ตัดสินใจ จะซื้องานผมก็ดูๆไปก่อนฮะ ขี้มีเนียมติด อันนี้จะเป็นท้ายของช่างวาวนะฮะตัวที่เป็นครอบไกมันจะเป็นสแตนเลส ช่างวาวเขาตีแล้วมันแตกเขาก็เลยทำเป็นครอบไกสแตนเลส <laughs> มือในมือสอดมาก็สวยอีกแบบหนึ่งฮะนี่ ช่างวาว สวยงามเลย ไง สวยงาม ติดดอทนะฮะ ติดดอทในตัวราง ไม่ใช้สามารถหมุนแล้วก็เอาออกได้เลย ตัวนี้จะเป็นไกเซฟบนนะฮะ ใส่ลูกดอกซีเมนต์ได้อย่างเดียว ลูกจะนั่งพอดีนะลูก4 มิล พร้อมยิงตัวนี้พี่ไพฑูรย์อยู่ที่ 4,500 ส่วนดอทกับรางนี้บวก800ดอทมัน600รางนี้ผม ทำตัวรางในตัวของรางยิงปลาเลยจะบวกอยู่ที่200คือมันจะไม่เกะกะฮะตัวนี้คือถ้าเราเอาไปแล้วเราไม่ใช้อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ คลายออกได้เลยเดี๋ยวผมคลายออกให้ดู ก็หมุนแค่ หกเหลี่ยมยึดมันออกมา อันนี้ก็มีคนสั่งทำเลย5ตัวนะฮะ ไม่ใช่ว่าผมทำรีวิวงานนะผมทำให้ลูกค้าที่เขาเอาแล้ว คือมีคนเอามาแล้ว5ตัว อันนี้ก็พร้อมที่จะส่งงานผมไม่ใช่ว่างานทำแล้วเอามาขายงานผมคือเป็นงานที่เขาสั่งทำ เนี่ยอย่างท่านใส่ท่านก็สวมใส่ได้เลย ติดเข้าไปในตัวรางของรางดอทได้เลยท่านไม่ต้องมา ว่าเอ้ยต้องมาทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้อง พี่เอาไปพี่จะยิงเล็งรางพี่ก็เล็งได้ปกติ แต่ถ้าพี่อยากจะติดดอทพี่ก็เอาแค่ตัวดอทของพี่มาสวมเข้า มือเดียวฮะ สวมเข้าอย่างนี้เนี่ย สวมอย่างนี้แล้วก็ พี่ก็หมุนน็อตใส่ได้เลย พี่สามารถหมุนน็อตสองตัว อันนี้คือออเดอร์ผมตอนนี้ตัวทำชุดรางตัวนี้น่าจะอยู่5ตัวแล้วฮะ ผมไม่ใช่ว่าผมเอามาทำแล้วเอามาขายนะ จะเป็นลูกค้าสั่งทำเนี่ยก็ ท่านหมุนเข้าแค่นี้ก็จบแล้ว มันไม่มีร่วงไม่มีอะไรเพราะว่ามันเป็นบล็อกรางของมัน นะฮะ แข็งแรงแน่นหนาแน่นอนฮะ รางท้ายเต็มนะฮะ ยึดได้เต็มหน้า ปีก45ปลายถูกรีดเรียว ใส่ยางได้3เส้นนะฮะค้างคาวส่วนโรลเลอร์ก็ รับยางได้ถึง15มิล อันนี้งานของช่างวาวนะฮะถ้าใคร ชอบงานพันท้ายอย่างนี้ก็ ติดต่อช่างวาวไป ประมาณนี้นะฮะ สวัสดีตอนบ่ายๆนะฮะสำหรับลูกค้าที่สั่งปืนกับผม ก็จะมารีวิวไลฟ์สดให้ดูบ่อยๆเพื่อความมั่นใจของท่านว่า ท่านได้งานไปจากผมมันจะประมาณไหน ให้เห็นกันจะใกล้ๆถึงงานถึงการ ทำ ชุดติดก็เป็นสแตนเลสนะฮะลูกจะเป็นอลูมิเนียม โรลเลอร์ผมต้องยางเชือกต้องนั่งรางนะฮะไม่มีรอย การยึดของผมจะไม่มีทะลุขึ้นมาบนรางนะฮะ ถ้ารีดปลายเรียวก็จะประมาณนี้ การมองเห็นมันจะถูกบีบให้แคบเข้าไปเรื่อยๆเพื่อให้การมองเห็นของเรามันมองได้แคบที่สุด อันนี้ก็ลูกค้าเขาพร้อมที่จะโอนมาให้แล้ว ผมก็ทำขึ้นให้ ประมาณนี้นะฮะงาน ท้ายเงาไม่เงาก็ต้อง โทษช่างว่าวนะเพราะว่าช่างว่าวเป็นคนทำ <laughs> ถ้าไม่ละเอียดไม่เงาเท่าไหร่ก็บอกว่าท้ายนี้เป็นของช่างว่าว นี่นะฮะ ท้ายนี้จะเป็น ไม้มะค่าแต้ ต่อท้ายมันนะฮะ ส่วนไม้พวกนี้จะเป็นไม้ประดู่เก่า ดอทนี้จะเป็นดอทยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ จำไม่ได้ จะเป็นตัวนี้จะเป็นสีดอทมันจะเป็นสีแดงสีแดงกับสีเขียว เป็นสองสีเลือกได้ปรับจุดดอทได้อยู่สี่อย่าง ตัวนี้นะฮะ แต่ตัวสั่งมาใหม่นี้ มันน่า จะมีเป็นจุดแดงจุดเดียวไม่มีมันจะไม่มีเป็นสีอะไรอะเขาเรียกว่าสีเขียวด้วยจะเป็นสีแดงอย่างเดียว กดแชร์ให้หน่อยนะฮะถ้าใครๆมีน้ำใจเพราะว่าบางคนเขาก็หาอยู่ว่า ปืนทรงนี้เป็นของช่างละว่าประมาณนี้ติดดอทให้แล้วจะประมาณนี้ บางคนตามงานแต่หาตัวผมไม่เจออะไรเงี้ยก็ แชร์ให้ได้ก็ดีฮะ งานผมก็จะประมาณนี้ ของช่างว่าวนี้จะจับได้สองด้านนะฮะทั้งด้าน ทั้งคนถนัดซ้ายและถนัดขวา ดอทนี้เป็นดอทจุดแดงนะฮะไม่ใช่เป็นกล้องซูมนะ คนละอย่างกันนะจุดแดงคือเรามองผ่านดอทแล้วก็เอาตำแหน่งดอทไปจิ้มที่เป้า ประมาณนี้นะฮะ การปรับตำแหน่งของดอทก็อย่างที่เคยคุยไว้ เราสามารถปรับขึ้นบนซ้ายขวาได้ตามเป้าเพราะว่ารางตัวนี้มันจะถูกนั่งในตัวรางมันจะต่ำ มันจะไม่สูงเหมือนที่ทำกันอยู่ กรณีที่เราไม่ใช้ดอท เราก็หมุนดอท บางคนยังดูไม่ทันนะฮะเดี๋ยวก็ <coughs> แล้วก็ถอดออก สไลด์มันออก ยึดน็อตนะฮะยึดน็อตหลังตัวหนึ่งนะแล้วก็ใต้ท้องตัวหนึ่ง ยึดน็อตสองตัว จบ อันนี้คือเราสามารถเล็งรางได้เราไม่ต้องไปอะไร เล็งรางเอา ประมาณนี้คือการเล็งราง งานประมาณนี้นะครับ <coughs> สำหรับติดดอทใส่ตัวราง งานทำตามคิวนะฮะตัวนี้เป็นของลูกค้าสั่งทำนะผมไม่ได้ทำมาแล้วมาโพสต์ขายลูกค้าก็สั่งทำตัวนี้ออเดอร์ที่ติด dot ข้างหลังนี่ประมาณ5ตัวแล้วเดี๋ยวผมต้องสั่ง dot มาไว้ให้ลูกค้า รางตัวนี้จะเป็นราง130เซน ระยะชักอยู่ที่80เป็น roller ในค้างคาวนอกใส่ยางได้ใส่ยางค้างคาวได้3เส้น โดนรีดปลายเรียว อย่างแค่ งานผมก็ประมาณนี้ ใครที่ยังมาไม่ทัน นี่ก็ใส่ยางได้3เส้น ถ้าเราจะยิงงาน2เส้นนี้คือ ถอดชุดติดของ roller ออกได้เลย แล้วก็มาใส่ค้างคาวนอก2เส้น3เส้นพอ ไม่ต้องไปใส่ว่า เอาค้างคาวด้วย roller ด้วยไม่ต้องฮะมันตีกัน มันชุดค้างคาวมันจะไปตี roller เราก็ถอดออกเลยแล้วก็ไปใส่เป็นค้างคาว3เส้นอย่างเงี้ย ทิ้งปลายไว้30 37ตัวนี้นะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวแม่บ้านทักหาว่าเป็นของใคร ครับสวัสดีครับ